รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดการแข่งขันทักษะวิชาการคณะเทคโนโลยีการเกษตรครั้งที่ 12 เสริมศักยภาพนักศึกษาก้าวสู่เวทีระดับมหาวิทยาลัย
วันที่ 4 ธันวาคม 2568 คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ คณะเทคโนโลยีการเกษตร ครั้งที่ 12 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาในด้านวิชาชีพ สร้างความรู้ ความเชี่ยวชาญ และทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในสาขาต่างๆของสายเกษตรกรรม พร้อมยกระดับมาตรฐานการเรียนรู้ให้เทียบเท่ามาตรฐานวิชาชีพระดับประเทศ การแข่งขันครั้งนี้ประกอบด้วยหลากหลายกิจกรรมทักษะ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และประสบการณ์ตรงให้แก่นักศึกษา นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงศักยภาพ ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการนำเสนอผลงานอย่างมืออาชีพ ทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการคัดเลือกตัวแทนนักศึกษาของคณะ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในระดับมหาวิทยาลัยต่อไป ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของคณะ ส่งเสริมการสร้างองค์ความรู้ใหม่อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG 4 Quality Education ที่มุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ครอบคลุมความเท่าเทียม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยคณะเทคโนโลยีการเกษตรให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนานักศึกษาให้มีทักษะพร้อมสู่โลกอาชีพในอนาคต อาทิตยา ปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ